ผู้จัดทำนำเสนอข่าวเขาเทียมดา แหล่งประวัติศาสตร์ แหล่งกำเนิดดังเดิมของประเพณีพิธีไหว้เทียมดา แหล่งความเชื่อ ลี้ลับ ภูเขาที่สูงที่สุดของเมืองสงขลา แหล่งป่าธรรมชาติกลางเมือง แหล่งสมุนไพรธรรมชาติกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุด
แผ่กว้างและสร้างเพศภั
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่มีนาคมสองห้าหกเจ็ด
ย
คณะอาสาสมัครจากทั่วประเทศประมาณร้อยคน
เป็นทางแห่งจิตใจ
ไปร่วมตัวกันที่ลาน
นำเราไป สู
วัฒนธรรมชุมชน่บ่อสีนุ้ย
สวรรค์
บ้านเล่า บ้านหยวด
พระองค์ดำรัสเราคือความจริง เป็นที่พักพิงให้ความจริงอันมีแปรผัน
เพื่อเดินทาง ขึ้นยอดเขาเทียมดา เมืองเก่าสงขลา
คราใด วุ่นวายในชีวัน คำตอบนั้นหาได้ในพระองค์ พระองค์ดำรัสเราคือชีวิต คนใดใกล้ชิด ทำกิจตามพระประสงค์ คนใด สนิทแนบชิดพระองค์ แม้ชีพวายลงก็คงกลับฟื้นคืนมา หนทางความจริงและชีวิตคือองค์พระคริสต์ผู้ทิศชีวา เป็นทางแห่งวิญญาณ มุ่งสู่เคหา บิดานิรันดร์ หนทางความจริงและชีวิต คือองค์พระคริสต์ผู้ทิศชีวัน เป็นทางที่ประกัน ชีวิตนิรันดร์จะเป็นรางวัลของเรา หนทางความจริงและชีวิต คือองค์พระคริสต์ผู้ทิศชีวา เป็นทางแห่งวิญญาณ มุ่งสู่เคหา บิดานิรันดร์ หนทางความจริงและชีวิต คือองค์พระคริสต์ผู้ทิศชีวัน เป็นทางที่ประกัน ชีวิตนิรันดร์จะเป็นรางวัลของเรา หนทางความจริงและชีวิต หนทางความจริงและชีวิต